และก็รัฐมนตรีหญิงอีกท่านหนึ่ง คุณศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ไปประชุมที่เกียวโตญี่ปุ่นนะฮะ เป็นการประชุมโต๊ะกลมรัฐมนตรีด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่ 21 เวที STS Forum 2024 ครับ เนี่ยแล้วก็ได้กล่าวในเวทีการประชุมนี้ด้วยนะฮะ
Innovation ecosystems. This strategic focus is crucial for achieving sustainability, inclusive economic growth, and social development, ensuring that such progress benefits society while addressing global challenges. First,
คือให้ดูเวลาที่ประชุมที่ต้องกล่าวนะอะไรก็ตามแต่ที่ต้องอ่านไงเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
นะแต่การอ่านของรัฐมนตรีศุภมาสเนี่ยเป็นแบบนี้
อืม
นะแล้วก็ในการประชุมนี้ฮะสาระสำคัญก็คือไปยืนยันจุดยืนของไทยให้ความสำคัญกับทุนมนุษย์ครับ ทุนมนุษย์ก็คือการพัฒนาคน นะ เนี่ยอันนี้คือบทบาทสำคัญของกระทรวงอวยุคนี้นโยบายการศึกษา นะอว for all นะปัญญาประดิษฐ์ยานยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีชีวภาพพลังงานหมุนเวียนนะอันนี้คือความสำคัญตามนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
อันนี้ในเวทีระดับนานาชาติ เพราะฉะนั้นนักการเมืองที่เราเห็นมีทั้งนักการเมืองสุภาพสตรีเป็นรัฐมนตรีนะวาระ2วาระแรกนะแล้วก็เป็นผู้หญิงนะก็เห็นศักยภาพของแต่ละท่าน